ครับเพื่อนๆวันนี้นะครับพาเพื่อนๆนะฮะมาหาเก็บหอยโข่งนะครับ นี่ เดี๋ยวผมส่องไฟกัน นี่ครับเยอะมากครับบริเวณนี้ เฮ้ยนี่นี่มันปล่อยตัวเลย พอเจอเราปุ๊บปล่อยตัวเลย ตรงนี้สามตัว นี่มาตรงนี้อีกครับนี่ นี่ก็มีครับโอ้ โหเยอะจริงฮะแถวนี้ โอ้ของชอบเลย คาถาคาถา อันนี้เป็นหอยโข่งสีทองครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าเขาเรียกหอยอะไร ดู นี่ครับสีทอง แต่เป็นหอยโข่งแน่นอนครับเพราะว่าปากมัน ปากมันบางไม่รู้ว่าหอยโข่งหรือหอยเชอรี่ฮะใครรู้ก็บอก คอมเมนต์บอกหน่อยครับ เอ๊ะน่าจะเป็นหอยเชอรี่หรือหอยโข่งไม่รู้ฮะดูลักษณะครับ มาเดี๋ยวหาเก็บต่อครับทางนี้มีเยอะ นี่ฮะ ลูกใหญ่ๆ ลูกน้อยก็มีครับ เดี๋ยวลูกน้อยปล่อยมันฮะ ให้มันแพร่พันธุ์ไปลูกใหญ่เก็บ อุ้ยเฮ้ยตัวเลยตกใจหมด อุ้ยเฮ้ยตัวเลยตกใจหมด สองลูกใหญ่ นี่ ตัวนี้อีกมั้ยนี่อีกโอ้ เยอะ นี่ตัวนี้ ไป สามด้วย นี่ลูกน้อยเอาไปโอ้นี่นี่นี่ ไป โอ้โห นี่ อุ้ยลุดลุดลุด นี่ นี่ครับผลงานหอยของเราโอ้โหเยอะมากเก็บแค่ไม่กี่นาทีเองนะครับโอ้โหดู พอก้อยแล้วฮะโอ้โหหมานจริงๆครับ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกหอยอะไรหอยโข่งหอยเชอรี่หรือหอยปังนะคะใครที่มีความรู้หรือว่าใครที่รู้นะครับคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับนี่ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนี่โอ้พอก้อยแป๊บเดียว <laughs> เต็มเครื่อง